สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาป่านะครับผมน้ำยาสำเร็จรูปแบบผงนะครับฝากพี่น้องแหน่เด้อครับเด้อนะครับสินค้าใหม่ขายดีมากขายได้สองอาทิตย์ครับพี่น้องหกร้อยซองหมดทันทีได้สั่งผลิตเพิ่มรอบสองรอบสามแล้วนะครับพี่น้องแค่ฉีกซองต้มแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นแซ่บเลยนี่ล่ะนะครับพี่น้องเดี๋ยววิธีการเฮ็ดผมให้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มากินนำกันมีผักสะระแหน่ครับมีอ่าหอมครับมีสลัดแล้วก็มีอันผักสลัดออสเตรเลียว่าซั่นพี่น้องเห็นอยู่แมคโครครับเห็นอยู่แมคโครก็เลยเอ้าบ่เคยกินกินเบิ่งก่อนนะซั่นเด้นะครับพี่น้องเออมาขนมจีนก็ขายเหมือนเดิมนะครับพี่น้องสองร้อยกรัมห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยนะครับขนาดสองร้อยกรัมได้พี่น้องเด้อย้ำว่าสองร้อยกรัมที่นี่ฝนตกว่ามันฝนสิบ่เซาพี่น้องเอ้ยซิมเบิ่งก่อนนี่เห็นอั่นพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นอยู่ออสเตรเลียอยู่เพิ่นกินได้กินแล้วบัดนี้ซื้อบ่ยากครับอยู่แมคโครนะครับพี่น้องอยู่แมคโครแมคโครหากินง่ายแมคโครก็ได้มีอิหยังก็มีแทบเบิดซุอย่างเนาะอืมผมปรุงใส่แค่ผงชูรสน้ำปลาร้านิดหน่อยก็ได้นะครับหรือไผอยากใส่รสดีก็ใส่เพิ่มแซ่บหอมกลิ่นปลาย่างครับอืมคันบ้านเรานี่ก็สิหอมบั่วล่ะเนาะนี่เนาะนี่
มาพี่น้องบัด
อืม บัวใหญ่บัวเลยใหญ่
บ่ได้กินโดนแล้วเลยเอามากินซั้นเดะพี่น้อง
อืมเป็นเขียดฮ้อง
หือจั่งเขียดบ่
นี่เขียดอีโม่เขียด
อืมอืม
อืมฝนฮ้องนำหาฝนฮ้องนำฝน
ได้ยินบ่พี่น้องเสียงเขียดฟังเสียงเขียดร้องไปนำ
ธรรมชาติธรรมชาติแท้เขียดโม่เนาะ โอ้หลายตัวคน
พู้นน่ะ อืม มันได้ยินเสียงกันฮ้องบ่ฮึตา
อืมได้ยินเสียงกันฮ้อง
ฮ้องอยู่สองฝั่งเลยพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้อง เขียดก็ฮ้อง <laughs> โรยเม็ดกฐินลงไปนำครับ อืม แซ่บมาก ผักอันนี้ก็กินดี เขาเขียนว่าสลัด เอิ้นผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หรือแม่นผมอ่านผิด อืม สลัดนั่นล่ะ ขนมเส้น ต้มเครื่องห่อครับมื้อนี้ เบิ่งเครื่องห่อแล้วพี่น้อง ได้หลายคัก อืม
<coughs> เอาไม่ใช่ล่ะ
ขาดอย่างเดียวขาดผักขาเนาะ ขาดผักขาพี่น้อง บ่มี
มีอยู่น่ะตัวว่าไปเก็บมันก็บ่มี
เดี๋ยวไปมันบ่เห็น <laughs>
ทำสิกินต่อยอดคิดยอด บ่มีจั่งใด ตัวจั่งซี้ก็มีอยู่สองสามยอด บ่ยอดใหญ่คือซุมซุมพู้นจั่งยอดใหญ่
บ่ ถ่ายมันงาม ช่วงนี้ฝนตกครับพี่น้อง บัดนี้ฝนตกเราเด็ด มันแฮ่งงามเนาะ
งานแตกขึ้นอยู่ตั่ว
เกิดขึ้นเร็วปานหยัง มื้อนั้นก็เห็นอยู่ตลาดอยู่หั้นบ่ซื้อว่าอยู่บ้านมี
บ่ซื้อมาหยังล่ะมาเรือนมีแต่ของมีทำกินเที่ยสี่ห้ายอด เฮ็ดบ่หลายก็กินบ่แม่นก็เที่ยเดียว
คันที่ซื้อมาเนี่ย ชาร์จแบตเที่ยหนึ่งแล่นได้ ห้าสิบโลเดะตาเขาว่า
มันบอกอะ
อืม อันซื้ออั่น เขาเอิ้นหยังรถไฟฟ้าแหมพี่น้อง ให้แม่ เก้าพัน
เอิ้นบูสเตอร์
กว่า บ่แม่นแบบ อั่น สกูตเตอร์อันน้อยเดะ เป็นแบบคล้ายคล้ายรถเลย
อัน พอเรามาชาร์จเอาบ่
มันมี อั่น มีหูเสียบ เสียบชาร์จคารถเลย
โอ้ ช่วงสมรักซื้ออีเกียวซื้อมันให้กันเออ
แบบซุมใหญ่ใหญ่ก็มี ซุมใหญ่ใหญ่นี่คือถอดแบตเตอรี่ชาร์จเลย
อืมกันคักช่วงหนึ่ง รวมไปซื้อให้ที่นี่
อันเด็กน้อยซื้อตอนนี้นี่ราคาสามพันห้า
ซอยบ้านแต่ซอยเฮาซอยเฮานี่มีเจ็ดคันเนาะ <laughs> แต่บึ้มบึ้มยามมื้อแลงทำเนี่ย ขี่มาหากันมาหาอีเกียว บ้านนี้ขี่จาก
อืมฝนรินมาแล้วพี่น้อง
จากที่น้องเกียวขึ้นไปสุด
รินมาอีกแล้ว
ซอยพุ่นละบัด <laughs> มีวัดผู้เฮียนเนาะ ผู้ใดมีหลาน เจ้าของงบพุ่นละมา <laughs> พ่องบยายแม่ม พ่อหมู ลูกอีหมู <laughs> มาหาพ่อใหญ่ใจ อืม ง้อเลี้ยวไปพุ่นพ่อใหญ่หนู อีแหวะพ่อใหญ่หนูแล้วก็อีนางแหวน อืม อยู่เฮียนละสองคันเท่านี้
อืม
<laughs>
พ่อกระเทินพี่น้อง เอาหมดเลย ถามพนักงานว่า ถามพนักงานแมคโครว่า กินสดได้บ่ครับซั้นดอก เขาว่ากินได้ ก็เลยกินนะครับ
สลัดบ่
อืม
ได้แต่บ้านเราก็ยังกินได้ สลัดบ้านเรา แต่บ้านเรามันต้อง เบิ่งข่าวยามมื้อแลงกับพระเทศของพระเทพเลาพาคนดอยเฮ็ด เอ้ยงาน แถว โรงเรียนชายแดน โรงเรียนตชดโรงเรียนตชด พานักเรียนเฮ็ด มีผู้แนว ทางเชียงใหม่เฮาภาคเหนือเฮาเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแม่นเบิดละ พวกอยู่เทิงภูเนาะเทิงดอยเนาะเทิงภูบ่แม่นดอยภูลานภู ให้อยู่ต่ำมันก็บ่อยู่ ต้องอยู่สูงสูงซุมดอยคนดอยคนกะเหรี่ยงคนแมว
พอดี กินสิอิ่ม ฝนรินมา
มันก็คือบ่คือเมื่อวานมันแจ้งอยู่มื้อนี้ขึ้นทางวังกะป้อมมัน เดี๋ยวเห็นฟ้าเหลืองโอ้โห มันบ่ขึ้นวัด
มันมานำขี้ฟ้า
ทางตะวันออกเราก็แจ้ง
แต่ว่าก่อน ผมสิถ่ายคลิป รินแก่อยู่ครับพี่น้อง รินแบบบักคักเลย ว่ามันสิบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วพู้นล่ะ
อืม เรายังมาล่อหมามันนอนกันบ้านช่องอย่างนั้น
โจกว่า
แม่น จกช่องแนว
ขอบคุณพี่น้องที่ ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝาก กดไลก์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศกำลังดีครับ ยามได้กลับมาบ้านครับพี่น้องก็ได้เฮ็ดคลิป อยู่บ้าน ก็ เว้าพื้นมักนี่มักอยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องมันโล่งแจ้งดีนะครับ มันภาพมันชัดดีกว่าอยู่ในอั่น ขออภัยครับมันชัดก็อยู่ในห้องเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับที่สั่งน้ำยาขนมจีนสำเร็จรูปแบบผงนะครับกับผมไปมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดวิธีการเฮ็ดง่ายแสนง่ายนะครับพี่น้องเฮามาเฮามาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นครับน้ำขนาดสองร้อยมิลลิลิตรหรือใส่ประมาณนี้นะครับผมใส่แก้วแก้วนึงเนี่ยเกือบๆเต็มแก้วบ่ต้องเต็มก็ได้นะครับแล้วก็เท น้ำลงไปนะครับพี่น้องสำหรับกิน หนึ่งถึงสอง คนบอกได้ว่าสะดวกสบายมากเฮ็ดง่ายพร้อมบ่ต้องออกไปหาซื้อวัตถุดิบอิหยังมากมายนะครับพี่น้องเนาะอ่ะระหว่างนี้นะครับนี่ก็คือซองของมันเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่เลยนะครับผม บาดที่นี่ผมก็สิตัดซองแล้วเราก็สิเท ผงของน้ำยาลงไปนะครับผม แซ่บนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆคนที่รีวิวมาให้นะครับผมอ่า เทลงไปครับเห็นบ่พี่น้องง่ายบ่แค่นี้แหละพี่น้องนะครับแล้วก็ รอให้มันร้อนนะครับเฮาคนใส่กันก่อนนะครับพี่น้องเนาะ คนคนคน ปลาที่ใส่เป็นปลาย่างเด้อพี่น้องเด้อเป็นปลาย่างนะครับบ่ใส่สารกันบูดนะครับพี่น้อง อยู่ได้ อ่าสูงสุดคือหกเดือนนะครับหลังจากนั้น ปรุงครับพี่น้องปรุงใส่ ผงชูรสนะครับนิดหน่อยนะครับผู้ใดบ่มักหลายก็บ่ต้องใส่หลายแล้วก็น้ำปลานิดนึงน้ำปลานี่บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อเฮาซิมเบิ่งก่อนคันมันเอ่อบ่นัวบ่นัวญ้อนหยังญ้อนว่าบางทีเราอาจจะใส่น้ำหลายเกินไปก็ได้นะครับเฮาก็ ใส่น้ำปลาเพิ่มลงนะครับแต่ถ้านัวแล้วก็โอเคบัดนี้เราสามารถเพิ่มเติมได้นั่นก็คือใส่ลูกชิ้นใส่ตีนไก่อะไรได้ปกติครับ อ่าแต่ว่าเราต้องต้มก่อนเด้อตีนไก่ก็ได้นะครับให้มันเปื่อยแน่นะครับ แค่นี้ล่ะครับพี่น้องก็สิได้กิน ขนมจีนแซ่บๆนะครับผมบอกเลยว่า ติดใจแน่นอนกินง่ายด้วยราคาถูกด้วยนะครับพี่น้องเนาะอ่า